นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมา มะอะอุ